สาวอ้างตัวเป็นเพื่อนวาดิม โร่ตอบปมลูกสาวแท้จริงแล้วเป็นแบบนี้ กลับมาเป็นประเด็นร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้ง สำหรับเรื่องราวของซาร่า คาซิงกินี หลังจากนายแบบหนุ่มวาดิมแฟนหนุ่มชาวยูเครนออกมาเคลียร์ทุกปมผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ โดยวาดิมเผยว่าได้ออกเดทกับซาร่าเมื่อเดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า จนถึงมกราคม สองพันยี่สิบ แต่ซาร่ามาบอกเลิกตนเมื่อต้นเดือนมกราคม ทำให้ยุติความสัมพันธ์กันไปแล้ว พร้อมเตือนชาวเน็ตทุกคนว่า ใครที่เข้าไปลุกล้ำ วุ่นวาย คุกคาม เจ้าตัวก็จะมาตรการรุนแรงจัดการแน่ พร้อมทั้งชี้แจงว่าสาเหตุที่ลบโพสต์ภาพลูกสาวน้องเอมิลี่ออกไป ล่าสุดชาวเน็ตแคปคอมเมนต์สาวอ้างตัวว่าเป็นเพื่อนของวาดิม ในวงการนายแบบด้วยกัน ตอบคำถามชาวเน็ต ปมเรื่องลูกสาวว่า ยืนยันว่าน้องเอมิลี่คือลูกสาวของวาดิม ชัดเจน และตัวของวาดิมเองก็ยินดีรับผิดชอบลูกทุกอย่างที่ดีที่สุด เพราะอยากให้ลูกภูมิใจในตัวเขา วาดิมไม่ได้เป็นคนที่ไร้ความรับผิดชอบ เพราะเขาจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้ลูกแล้ว